สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักบอนสีทุกท่านครับ อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับ อันนี้เปิดตัวมาก็นี่ครับ อาหารชั้นเลิศ <laughs> เตรียมทำอาหารชั้นเลิศนะครับ ไม่ใช่นะครับ อันนี้คือใบก้ามปูนะครับ ที่ผมหมักไว้นะครับ โดย การเอาใบก้ามปูแห้งๆเนี่ยครับ ที่เรา ได้มาจากต้นก้ามปูเนาะ เอามาแช่น้ำนะครับ ที่ผสม กากน้ำตาลนะครับ หรือว่า อี เอ็ม นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู อี เอ็ม อี เอ็ม ของผมใช้แบบนี้นะ ว้ายตายแล้ว <coughs> นี่ครับ หัวเชื้อจุลินทรีย์ อี เอ็ม นะครับเนาะ สั่งซื้อได้นะครับ ตาม Lazada นะครับ อันนี้ <laughs> ฉลากหาย <laughs> โอ้ ไม่ผ่านอย.นะเนี่ย <laughs> ล้อเล่นนะครับ อันนี้คือน้ำ <coughs> ที่เกษตรกรเขาหมัก แล้วก็แบ่งมาขายนะครับ นี่ บรรจุ หนึ่ง ลิตร หนึ่ง ลิตร นี่ใช้ได้ สาม ครั้งนะครับ วันเดือนปีที่ผลิตก็วันที่ หนึ่งทับแปด สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่ครับ ก็ใช้อันนี้ครับเนาะ หัวเชื้อจุลินทรีย์ อี เอ็ม นะครับ <coughs> ไม่แพงหรอกนะครับ ใน Lazada มีขายนะครับ ก็ เอามาผสมน้ำแล้วก็ <coughs> เอาใบก้ามปูเนี่ย แช่ในน้ำนะครับ สักสามคืนนะครับเนาะ อันนี้ก็สามคืนแล้วล่ะ แล้วก็เอามาใส่ เอามาใส่นี่ กระสอบนะครับ หรือว่าถุงยางนะครับ ไม่ใช่ถุงยางอนามัยนะ <laughs> นี่ครับเนาะ ถุงร้อนถุงเนี่ยครับ ถุงใสนะครับ หรือกระสอบก็ได้นะครับเนาะ ก็เอาหมักไว้นะครับ จะถ้าจะให้ดีเลยก็สักประมาณหนึ่งเดือนนะครับเนาะ หมักไว้แบบเนี้ย แต่ถ้าคนใจร้อนก็สองอาทิตย์ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่ <laughs> วันนี้มาดูขั้นตอน เสร็จแล้วเราก็เอามาตากแดด เนี่ย ตากแดดนะครับ เนี่ยครับ เวลาตากแดดเสร็จนะครับ ก็จะหอมหวานนะครับ ไม่ใช่แล้วอันนี้คือ เอ่อ มันแก้วนะครับ นี่มันแก้วอันนี้ <coughs> ที่บ้านปลูกนะครับ แม่เป็นคนปลูก นี่ แม่ปลูกไว้แล้วมันไม่ได้ขาย ทุกท่านครับ เอาไปขายหัวละห้าบาทก็ไม่ได้ขาย แม่ก็เลยมาตากแดดแล้วก็ เอาแจกญาติพี่น้องนะครับ ครอบครัวเพื่อนบ้านแถวนี้นะครับเนาะ นี่เอาตากแดดให้มันหอมอร่อย เริ่มนอกเรื่องแล้วเรามานี่ดีกว่า <laughs> ใบก้ามปู นี่ครับ ใบก้ามปูเราก็มาตากแดด ตากให้มันกรอบๆนะครับ อันนี้คือเพิ่งตากได้ อ่า แดดเดียวนะครับ ยังไม่กรอบเนี่ยเห็นไหม บีบแล้วมันไม่กรอบ เราต้องบีบให้มันกรอบๆก่อน ตากแดดบีบจนกรอบๆนะครับมันถึงจะใช้ได้เนาะเพื่อลด แก๊สไนโตรเจนนะครับ <laughs> เวลาใบไม้มันหมักหมมมันจะมีแก๊สไนโตรเจนขึ้นมานะครับทำให้รากต้นไม้เน่านะครับทำให้ดินร้อน นี่เราทำการหมักแล้วก็ลดนะครับนี่ครับใบก้ามปูที่ผมใช้เนาะ เอาละครับอันนี้ก็ ไปครับแต่มันนี่หวานอร่อยมาก <laughs> วันนี้เราไปดูนี่ดีกว่าเนาะ บอนสีใน <coughs> โรงพี่โดมของเรานะครับเดี๋ยวเรา เข้าไปดูบอนสีกันเลยครับนี่ครับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านเราก็เข้ามาสู่ โดมนะครับเวโรโดม <coughs> หัวหมาก <laughs> ไม่ใช่นะครับเนาะ <coughs> นี่เป็นโดม โดมบอนสีนะครับเนาะ เข้ามาในนี้ก็โอ้โหเหมือนอย่างกันอยู่ ป่า ป่าร้อนชื้นอ่ะ <coughs> เพราะว่ามันร้อนชื้นมากนะครับเนาะ ผมก็ <coughs> ได้ทำการเอาบอนสีมาไว้ในนี้ เยอะขึ้นนะครับเนาะโอ้ยทุกท่านดูครับบอนสีเอ่อตุ๊กแกครับ ตุ๊กแกเวลาโตมาแก่มาเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนี่ มีเม็ดสีชมพูด้วย เออ <laughs> เพิ่งรู้ว่า <coughs> บอนสีตุ๊กแกเวลาต้นเขาแบบ แก่ๆมามันจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับมันมันมีจุดแบบสีแดงชมพูอ่ะ สวยอ่ะตุ๊กแกเนาะ สวยครับทุกท่าน แล้วนี่คือพรหมฤาษีนะครับที่ผมมีเนาะ ต้นแม่แล้วก็ นี่ก็เป็น ลูกไม้นะครับเมล็ดที่ผมเพาะแล้วก็ได้ ขึ้นมานะครับก็สวยไปอีกแบบนึง อันนี้เป็นศิลานักปราชญ์ <laughs> แพงมาก อยากบอกให้นะครับแพงมากโอ้โห ศิลานักปราชญ์ก็เอามาลุ้นอีกนะครับนี่อันเนี้ยสวย นี่ก็เป็นยอดมงกุฎนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นบอนลูกไม้ที่ผมเพาะเมล็ดได้อีกเช่นกันนะครับเนาะ ก็สวยดีนะครับแต่ใบมัน เหมือนใบไม่ค่อยสมบูรณ์ยังไงไม่รู้อะครับมัน มันหงิกหงิกงองอเหมือนถ้วยอะเห็นไหม เออเนาะ อันนี้ก็ส่งขายคือต้นบอนสีของผมก็จะมีแบบเนี้ยครับเนาะเล็กๆน้อยๆนะครับ ต้นแม่พันธุ์ก็นิดๆหน่อยๆ <laughs> มีไม่เยอะนะครับ ก็มีแค่นี้แหละถ่ายคลิปก็วนเวียนแบบนี้ไปนะครับเนาะ ก็ทุกท่านก็อย่าเพิ่งเบื่อนะครับ บอนสีเบิดชัยโอ้ได้นางรากสนนี่ ต้นใหญ่มากนะครับทุกท่าน ใบนี้อลังการมาก แต่ผมชอบชินบัญชร หน้านี้มากเลยนะครับเนี่ย อู้ นี่ โอ้โห สวยครับ ชินบัญชร สุดยอดอะ ชินบัญชรอะ เป็นบอนสีที่สวยมากแล้วก็ไม่ค่อยมีคนแบบให้ความสนใจอะครับเนาะ ชินบัญชรอะ โอ้ย จริงๆแล้วสวยมีเสน่ห์เลยนะครับ สวยกว่าบอนแลบางตัวอีกนะ บอนแลที่เขาขายกันแพงๆอะ สวยกว่าอีกนะครับเนาะ <laughs> แต่คนก็ให้ความนิยมน้อยแล้วก็ราคาก็ถูกนะครับ เอาไปลูกตาม เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ตามกลไกการตลาดนะนะ เออ นี่สวย ดูแบบบอนสีก็สวย โอ้ย ทุกคน เห็นนางรากสดน้อยไหม <laughs> นี่ นางรากสดน้อย โอ้ย สวยครับ ต้นลูกนางรากสด โอ้โห <laughs> ออกลูก หัวน่าจะโตแล้วล่ะ นางรากสดต้นนี้เดี๋ยวจะได้แคะเขี้ยว เออ แคะหน่อแล้วก็เอาไว้มาแบ่งปันเนาะ สวยครับ นางรากสด ต้นนั้นก็สวย อุ้ย ต้นนี้ก็สวย ต้นนั้นก็สวย อุ้ย ตายแล้วชอบ <laughs> ต้นไหนก็สวยอ่ะ มัน มันอาจจะเป็นเพราะเราชอบด้วยก็ได้นะครับ เราชอบบอนสีอะครับเนาะ เราก็เลยแบบ นี่ลูกไม้ เราก็เลยแบบดูแล้วมีความสุขอะครับ อันนี้คือลูกไม้ ผมขยายกระถางแล้วนะ ลูกไม้ของผมอะ โอ้ย ฟอร์มกอดีมาก หน้าหนาวก็เริ่มทิ้งใบออกละ นี่ก็ โอ้ เดี๋ยวเอาน้ำออก นี่เป็น เอ่อ ปราสาททองด่างนะครับ แล้วก็อยู่คู่กับมณีล้อมเพชร มณีล้อมเพชร ไม่ค่อยด่าง มณีล้อมเพชรผม แต่ก็ได้อยู่ <laughs> ผ่ามาอาจจะด่างก็ได้ เจ้าสาวก็สวยนะทุกท่าน ผมผ่าไปแล้วแต่ไม่รู้จะงอกหรือเปล่า เพราะว่าหน้าหนาวนี่บอนสีงอกยากมากนะครับ ก็เห็นพี่วีชัยบล็อกบอกว่ามันงอกยากนะครับ ผมก็หน้าหนาวปีที่แล้วผม ผม ผมไม่ได้ผ่าหัวเลย โอ้ ทุกท่าน ผมเห็นเกาะเกร็ดต้นนี้ละ โอ้ Amazing <laughs> เดี๋ยวยกมาก่อน เออ เดี๋ยวผมจะให้ดู มันมี Amazing อือนี่ไง คุณวันดีพี่ หนอ <laughs> หนอเมืองเกาะเกร็ด เออ พระเจ้าจอร์จ คือมันยอดมากเลยครับผม นี่หนอเมืองเกาะเกร็ด เมืองเกาะเกร็ดต้นนี้นะ อู้ออกหน่อให้แล้ว เฮ้ย ดีใจ <laughs> นี่ครับ โอ้โห เดี๋ยวผมจะกำการแยกหน่อแบบไวเลยนะครับ เพราะว่าหน่อออกมาสวยมาก เพื่อนๆพี่ๆทุกท่าน สวยจริงๆครับ โอ้โห นี่เลยครับ เวลาเราเลี้ยงบอนสีเนาะ โอ้ หน่อออกมาสวยจริงๆต้นนี้ เปิดจองดีไหม เปิดจองดีไหม <laughs> เออ <laughs> คือถ้าเปิดจองนี่ <coughs> ไม่เปิดดีกว่าเนาะ หรือว่ายังไงดี ถ้าใครอยากให้เปิดจองก็ลองคอมเมนต์ไว้นะครับเนาะ หน่อต้นนี้สวยจริงครับ นี่ลายมาแบบสวยมากนะครับ ลายมาเต็มแล้วนะครับเนาะ ดูครับ เปิดจองไหม ถ้าใครอยากได้ก็หน่อต้นนี้ก็นะครับ หนึ่งพัน รวมส่งไปนะครับเนาะ <laughs> กว่าจะได้แต่ละต้นอะไม้ด่างอะยากมากแล้วนี่เป็นไม้หน่อด้วย ใครอยากได้ก็อ่าทักไลน์มานะครับเนาะ ช่องทางติดต่ออยู่ตรงช่องคำอธิบายของคลิปนะครับ มาเปิดจองเลยนะครับ หน่อต้นนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้แยกเลยนะครับ แยกแล้วก็ชำไว้สักเจ็ดวัน ถึงจะส่งให้นะครับเนาะ หน่อต้นนี้ หนึ่งพัน บาทรวมส่งเลยนะครับ ดู <laughs> ใครอยากได้นะครับ อ่า โอ้ยครับ สนุกครับบอนสี ไปกันเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เมืองเกาะเกร็ด หน้าหนาวนี่เป็นบอนด่างเหลืองไปเลยนะครับ ดูเกาะเกร็ดต้นนี้ โอ้ย เพื่อนๆพี่ๆ โอ้โห ดารานพรัตน์ผมก็ โอ้โห ดู แต่ละต้น อยู่ในโดมนี้แบบดีมากเลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆที่รักบอนบอนสีนะครับ ควรทำโดมอันนี้ไว้นะครับ โอ้ยดู ศิลาหุ้มทองครับ โอ้โห ใบใหม่ทองมาเชียว ใบนี้ก็ทอง หุ้มทองของแท้ <laughs> เนี่ยครับ เออ วิจิตรจินดาก็ออกดอกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมว่าจะเปิดแบ่งอ่าต้นลูกต้นนี้อยู่นะครับเนาะ นางวิชุดานะครับ บอนเก่า สวยครับ บอนเก่าออกดอกแล้วด้วย เนี่ยนางวิชุดาต้นนี้นะครับ เดี๋ยวมีลูกๆแบ่งอยู่นะครับ เปิดแบ่งอยู่ใจเย็นๆนะครับ นี่คือชมพูทวีป เท้าลำไพรของเรา โอ้ เท้าลำไพรของเรามีหลายต้นเนาะ <coughs> เอาละครับ วันนี้เบิดชัยบอนสีก็ลากันไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ อันนี้ก็เปิดแบ่งนะครับ เปิดจองนะครับเนาะ หน่อเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมแยกให้นะครับ วันนี้ไม่มีเวลา หนึ่งพัน บาทนะครับ รวมส่ง ใครอยากได้ก็ ทักไลน์มานะครับ ไม่งั้นก็โทรมาก็ได้นะครับ ช่องทางติดต่ออยู่ตรงช่องคำอธิบายนะครับ ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะช่องทางติดต่อไว้ให้ในคอมเมนต์ก็ได้นะครับเนาะ มีอยู่หน่อเดียวนะครับเนาะ ใครอยากได้ก็ หนึ่งพัน บาทรวมส่ง เอาละครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ สวัสดีครับ